เอาไป นี่เดี๋ยวกลับเลยเหรอ
อืม
ให้เราไปส่งไหม
ติดรถไปลงไหนปะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมมีรถ
โอเคงั้นขับรถดีๆฮะ ไอ้ไผ่นี่เขาเรียนห้องเดียวกับสไปร์ป่ะนะ
อ๋อ เปล่าอ่ะคนละห้อง
แล้ววันนี้ปังมีการบ้านเยอะไหมอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ปังทำที่โรงเรียนไปหมดแล้ว
อย่ามัวแต่ดูซีรีส์เกาหลีเพลินน่ะ เดี๋ยวไม่ให้ทำอีก
พี่ต้า ปังถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม
ถ้าปังถามแล้วอ่ะ ห้ามโกรธปังนะ
ทำไมอยู่ๆมาซีเรียสเนี่ย
พี่ต้ากับพี่เต้ยเคยชอบกันเหรอ
ทำไมอยู่ปังถามเรื่องนี้อ่ะ
แล้วทำไมไม่ตอบเลยล่ะ ทำไมต้องถามกลับด้วย
คือไม่มีอะไรปังคือตอบได้ คือเรากับเต้ยอ่ะไม่ได้เคยชอบกันหรอก แต่เราอ่ะ ชอบเต้ยอยู่ฝ่ายเดียว ตอนนั้นก็แป๊กเลยแหละ แต่ตอนเนี้ย ไม่มีอะไรแล้ว เป็นแค่เพื่อนกัน
สรุป พี่ต้าชอบพี่เต้ย แต่พี่เต้ยไม่ได้ชอบพี่ต้าใช่ไหม
อืม แล้วทำไมจู่ๆปังมาถามเรื่องนี้อ่ะ ไปฟังอะไรมาหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ไปฟังมาหรอก แต่เวลาปังเห็น พี่ต้ากับพี่เต้ยแล้ว มันไม่ค่อยสบายใจอะ
คิดมากไปแล้ว เอาอะไรไปคิดงั้นเนี่ย
ก็ เวลาที่ปังเห็นพี่เต้ยมองพี่ต้า มันดูเหมือนมีอะไรอะ เซนผู้หญิงบอกมั้ง
ไม่มีอะไร เป็นแค่เพื่อนกัน
สรุปแล้วตอนนี้ พี่ต้าไม่ได้ชอบพี่เต้ยแล้วใช่ไหม
อืม จริงๆเราไม่ตั้งใจจะปิดนะปัง แต่พอเราคบกันมาดีๆอ่ะ ก็ไม่รู้จะไปพูดถึงทำไมอ่ะ ไม่มีจังหวะจะบอกด้วย แต่ถ้าปังถามอ่ะ ก็ตอบได้หมดนะ
แล้วมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกปังอีกไหม
คิดว่าไม่มีแล้วนะ
ตกลง ตอนเนี้ย พี่ต้าไม่ได้ชอบพี่เต้ยเราใช่ไหม
อืม เป็นแค่เพื่อนกัน จริงๆ
ก็ถ้าพี่ต้าพูดอย่างนี้ ปังก็เชื่อพี่ต้านะ
ขอบคุณนะที่เชื่อเรา แล้วก็ขอโทษนะ ถ้าทำให้ไม่สบายใจอ่ะ กินต่อเร็ว
สองทุ่มแล้วนะคะ ตึกจะปิดแล้วกลับบ้านได้แล้วค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะ
Zoomer X Life Unblocked Vaseline Men Anti Acne.